เฮ็ดสวยจังวะ ยายจะเห็นของยายบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ยาย บ่ บ่ ยายบ่เห็น โอ้ย เห็นแม่บ่ บ่ บ่ เห็นแม่อยู่บ่ บ่เห็น แม่อยู่บ่ เจ๊นั่นข่อย โอ้ย เอาเด็ก เอาดีนะ
ส่งของมีค่ามาให้ทั้งหมดซะ
โอ้ย บ่มีดอกของมีค่า มีแต่โตเอาบ่บักหล่า
โอ้ย เนี่ย แม่ใหญ่สิเสียสละเอง
บ่ต้อง ข้อยเสียสละเองนะ
แม่ใหญ่สิเสียสละเอง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ข้อยสิเสียสละเจ้าของเอง
เอาบ่ เอาบ่
ข้อยเสียสละเอง
เสียสละ
อุ้ย เห็ดมันงามแต่ว่า อุ้ย ว้าย
ป้าเอ้ย เพิ่นว่าป้าห้องลา ไปทำลายมันสา
โอ้ย มื้อนี้กะมาหาเลี้ยงหมอกเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ